บ้าบอลไทย ผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทย หลังสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติไทย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันอีกคลิปหนึ่งก่อนที่จะรับชมคลิปก็ขอความกรุณา ช่วยกันกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับพี่เป้านะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่นำโดยแอนโทนีสันนะครับโค้ชใหญ่ของทัพช้างศึก ได้มีการประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลนักเตะทีมชาติไทย ก็เป็นไปตามคาดครับตามรายชื่อที่ออกมานะครับก็มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ที่เข้าสู่ทีมชาติไทยชุดของแอนโทนีสันนะครับอย่างธีรศิลป์แดงดานะครับหรือว่าธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็น นะครับและที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับก็คือเควินดีรมรัมนะครับหรือว่าเดอะถอนนะครับอันนี้เซอร์ไพรส์มากสำหรับพี่เป้านะครับแอนโทเนียสันน่าจะลองของอะไรสักอย่างนะครับอย่าให้มีครั้งที่ 8 ก็แล้วกันนะครับสำหรับเควินดีรมรัม ส่วนนักเตะหน้าใหม่นะครับที่เรียกเข้ามานะครับเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยสำหรับแฟนบอลไทยก็คือจูดสุนซับเบลนะครับที่ตอบรับมาเล่นให้กับทีมชาติไทย และคนที่ไม่ติดเข้ามาในชุดนี้นะครับก็มีดราม่าเล็กๆนะครับอย่างโจนาธานเข็มดีกับ วลีที่ว่ามีโกไม่มีโจนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับพี่อุ้มก็ออกมาพูดแล้วเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนรายชื่อ 23 ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยของแอนโทเนียสันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยตั้งแต่ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัตกุลนะครับจากราชบุรี FC ปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดสรานนท์อนุอินนะครับจาก BG ปทุมยูไนเต็ด กองหลังนะครับเควินดีรมรัมจากสลังงอ FC ณัฐพงษ์สายริยานะครับจากชลบุรี FC นิโคลัสมิเคลสันจาก SV เอเวอร์แบกนะครับ พรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุพนันท์บุรีรัตน์นะครับจากการท่าเรือ FC สลิงคารพรมสุภะจากสุโขทัย FC สุพรรณทองสงจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด มาดูกองกลางกันบ้างนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์จาก BG ปทุมยูไนเต็ดธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากราชบุรี FC เบนจามินเดวิดจากอุทัยธานี FC พีรดลฉ่ำรัศมีจากการท่าเรือ FC สารัชอยู่เย็นจาก BG ปทุมยูไนเต็ดเสกสรรราตรีจากระยอง FC สุภโชคสารชาติจากฮอกไกโด คอนซาโดเรซัปโปโร อนันต์ยอดสังวานนะครับจากลำพูนวอริเออร์ ส่วนกองหน้านะครับก็มีอยู่ 4 คนก็คือจุดสุนซับเบลจากกิมบี้ทาวธีรศิลป์แดงดานะครับจากซูแบงคอกยูไนเต็ด ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือเอฟซีสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนี่ก็คือ 23 ขุนพลทีมชาติไทย ส่วนแผน 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับก็น่าจะเป็นในระบบ 4-2-3-1 นะครับที่ไม่น่าจะหลุดในระบบนี้ไปได้นะครับก็น่าจะเป็นชุด A นะครับในชุดของแอนโทนีฮัสสันนะครับจากรูปภาพทีมชาติไทยนะครับจะจัดระบบ 4-2-3-1 ด้วยโครงสร้างที่เน้นความสมดุลของแดนกลางนะครับใช้การขึ้นเกมแบบกว้างเร็วแม่นยำโดยมีกองกลางตัวรุกนะครับและปีก2ฝั่งเป็นกุญแจสำคัญในการปั้นเกมโจมตี เดี๋ยวมาไล่ทีละตำแหน่งนะครับหน้าเป้านะครับก็น่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับยืนเป็นหน้าเป้าทำหน้าที่พักบอลและปั่นป่วนแนวรับนะครับส่วน3ประสานในแนวรุกนะครับก็จะมีสุภโชคสารชาติทางปีกเป็นปีกซ้ายนะครับตัวรุกตรงกลางก็จะเป็นชนาทิพย์ ปีกขวาก็จะเป็นเบนจามินเดวิดนะครับอยู่ทางขวา คู่มิดฟิลด์นะครับตัวรับ กองกลางเชิงรับก็เป็นน่าจะเป็นพี่ใหญ่พี่สารัตอยู่เย็นนะครับ กองกลาง box to box ก็น่าจะเป็นเพียดลฉ่ำรัศมีนะครับถึงแม้ว่า2คนนี้จะมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันนะครับก็จะน่าจะเล่นร่วมกันได้นะครับแข็งแกร่งขึ้น ส่วนแบ็กซ้ายนะครับเป็นใครไปไม่ได้ก็คือพี่อุ้มนะครับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับเติมเกม ขึ้นลงนะครับด้วยพละกำลังที่เต็มเปี่ยมนะครับ พร้อมกับเปิดบอลเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแกนตำแหน่งประสานกับสุภโชคก็น่าจะ ดูดีเป็นพิเศษนะครับคอยคุมจังหวะและถ่ายบอลในเกมรุก ส่วนเซนเตอร์นะครับก็น่าจะเป็น2คนณัฐพงศ์กับสริงคารซึ่งฟอร์มก็กำลังดีอยู่ในลีกนะครับส่วนแบ็คขวานะครับก็จะต้องเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็ไม่มีตอนนี้ไม่มีใครสามารถมาแทนที่ได้ส่วนผู้รักษาประตูนะครับก็น่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมน่าจะได้เป็นมือหนึ่งในชุดของแอนโทนีฮัสสันนะครับนี่ก็คือผัง 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่น่าจะเป็นชุด A ของแอนโทนีฮัสสันในการที่จะพบกับสิงคโปร์และศรีลังกานะครับ2แมตช์นี้ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับอยากให้ใครลงเป็นตัวจริงหรืออยากให้นักเตะคนไหนได้เล่นเป็นพิเศษนะครับก็พิมพ์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของพี่เป้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับพี่เป้านะครับสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย